สวัสดีครับ ผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานแทรกเตอร์ดำครับ พบเจอกับผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดู อิเซกิ สี่สิบสอง แรงม้ามือสองกันนะครับ ก็ สี่สิบสอง แรงนะครับ อิเซกิ สี่สิบสอง แรงม้านะครับ มือสองคันนี้นะครับ ครับ เริ่มจากจุดแรกที่ผมจะพามาดูเลยครับ เด่นเป็นสง่านะครับ กับยางนะครับ สี่เส้น ยางแท้คู่ตัวนะครับ โอตานินะครับ ยางหน้ายางหลังนะครับ อ่า บังเต็มอยู่เลยนะครับ อ่า นะครับ ของยี่ห้อโอตานินะครับ จุดต่อไปนะครับ ใบดันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อ่า ปากใบมีดนะครับ โครงใบดันนะครับ ผมเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนของใหม่เลยนะครับ นะครับ อ่า จุดต่อไปนะครับ ผมก็จะพามาดูใต้ฝากระโปรงนะครับ เครื่องยังใสกริบอยู่เลยนะครับ สี่สิบสอง แรงม้ามือสองนะครับ กรองโซล่าเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ชุดของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันคานหน้า น้ำมันไฮดรอลิก ผมเปลี่ยนถ่ายให้เริ่มนับหนึ่งใหม่ที่เราได้เลยนะครับ เครื่องนะครับ เป็นเครื่อง Direct Injection นะครับ สามสูบเทอร์โบนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูเทอร์โบนะครับ เทอร์โบของอิซากินะครับ ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ สีนี้เป็นสีของเขานะครับ สีธรรมชาติของเขาเลยนะครับสำหรับ สี่สิบสอง แรงม้ามือสองคันนี้นะครับ สภาพสวยนะครับ สี่สิบสอง แรงม้าคันนี้นะครับ เป็นรถปี หกสี่ นะครับ แปดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมงจริงนะครับ บังดุลการันตีนะครับ แปดร้อยห้าสิบสอง ชั่วโมง ไม่แท้ครับ อ่า เป็นรถปี หกสี่ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวพามาดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลังนะครับ สำหรับ สี่สิบสอง แรงนะครับ แขนยกก็จะเป็นแขนยกแบบก้ามปูนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ปลายแขนจะเป็นเหล็กท่อนเดียวนะครับ ถ้าเป็น สี่สิบ แรงจะจะมีต่อตาไก่นะครับ ถ้าเป็น สี่สิบสอง แรงนะครับ จะเป็นเหล็กท่อนเดียวเลยนะครับ เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยครับ ใส่กริปนะครับ แล้วก็ สี่สิบสอง แรงนะครับ ความโดดเด่นของ สี่สิบสอง แรงนะครับ มือสองคันนี้จะเป็นตัวขยายฐานล้อนะครับ ตัวขยายฐานล้อนี่ดียังไงนะครับ อ่า คือการขับขี่การทรงตัวจะดีกว่านะครับ อ่าสองนะครับ เวลาอ่าเราไปเจออ่าดินโคลนนะครับ มันก็จะทำให้ไม่ติดนะดินโคลนจะไม่ติดบังโคลนนะครับ เพราะว่าช่องล้อกับบังโคลนมันห่างนะครับ เป็นตัวขยายฐานล้อการการขับขี่ก็ทรงตัวดีกว่านะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังราคากันดูบ้างนะครับ สำหรับ อิเซกิ สี่สิบสอง แรงม้ามือสองคันนี้นะครับ ตัวรถ ใบดันนะครับแล้วก็ผานนะครับราคานะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาท แต่ถ้าท่านใดนะครับที่ไม่ได้ใช้ผาน นะครับ ก็จะเป็นตัวรถใบดันโรตารี่โรตารี่ขนาดหนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรนะครับราคาก็ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นผาน หรือโรตารี่นะครับ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ แต่ถ้าท่านใดที่ใช้ทั้งผานทั้งโรตารี่นะครับราคานะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับส่งฟรีนะครับทั่วไทย สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับสำหรับมือสองนะครับสำหรับรถมือสองนะครับผมก็จะขายเป็นเงินสดนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามนะครับตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือท่านใดที่อยู่ไกลๆนะครับ ไม่สะดวกมาดูมาชมรถมาลองขับตัวจริงนะครับ แอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรของผมด้านล่างนี้ได้เลยนะครับมาขอดูคลิปดูรายละเอียดของรถได้หรือท่านใดที่อยู่ใกล้ๆหรืออยากจะมาดูรถนะครับก็มาที่ อิสกิ กำแพงเพชรนะครับที่สี่แยกสลกบาทตำบลสลกบาทอำเภอขานุจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ก่อนมานะครับโทรมาบอก ผมได้นะครับหรือท่านใดอยู่ไกลๆก็เดี๋ยว แอดไลน์แชร์ location กันได้นะครับก็ฝากไว้นะครับ อิเซกิ สี่สิบสอง แรงม้ามือสองคันนี้นะครับ ส่วนมือสองผมก็จะขายเป็นเงินสดเนาะนะครับก็ฝากไว้นะครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก่อนก่อนจากลากันนะครับผมก็ขอฝากติดตามนะครับ เพจ เฟซบุ๊ก บังดุลคนขายรถไถนะครับแล้วก็ YouTube นะครับช่องบังดุลคนขายรถไถไว้ด้วยนะครับ เผื่ออนาคตที่ ใคร สนใจที่จะ ใช้อิเซกิ เราก็ เวลาผม ปล่อยคลิปไปนะครับ ก็มันก็จะได้ ดู ได้ทันท่วงทีต่อเวลานะครับก็ฝากไว้ครับ นะครับวันนี้ผมบังดุลคนขายรถไถแล้วก็ทีมงานเทคดำขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ
ห้าร้อยสี่สิบค่ะ เปลี่ยนค่ะ